สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนการถักสร้อยข้อมือโดยเชือกเทียนแบบผสมสีสองสีให้ชมกันนะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามชมในคลิปกันได้เลยครับ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการถักก็จะมีเป็นไม้ถักเชือกแล้วก็ไฟแช็กแล้วก็จะมีเป็นเชือกเทียนเบอร์2 4เส้นนะครับนี่นะครับตัวที่เป็นแกนเส้นสีดำ2เส้นเส้นละ80เซนนะครับส่วนที่เป็นเชือกเส้นถักสีแดงกับสีดำเส้นละ120เซนนะครับครับต่อไปเดี๋ยวมาดูวิธีการถักเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาเชือกที่เป็นเส้นแกนนะครับ ก็มา ทบเชือกให้ได้ครึ่งแล้วก็ มาผูกติดกับไม้ถัก เนี่ยครับแบบนี้นะครับ ก็ผูกให้ได้ เชือกอยู่กึ่งกลางที่สุดนั่นแหละครับ ผูกไว้ตึงๆแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งแบบนี้ นี่นะครับแบบนี้เสร็จแล้วเมื่อเราผูกเชือกเส้นแกนไว้กับไม้ถักเสร็จแล้วต่อไปเราก็เอาเชือกที่เป็นตัวถัก ทบครึ่งเหมือนกันนะครับทบครึ่งเสร็จแล้วก็จับจุดตรงกลาง มาผูกติดไว้กับตัวเชือกเส้นแกนนะครับ จับจุดตรงกลางทั้งเชือกเส้นแกนแล้วก็ทั้งเชือกเส้นถัก ให้ได้แบบนี้เสร็จแล้วก็เอาเศษเชือกมาผูก ไว้ให้แน่นๆนะครับ ก็ผูกไว้แบบนี้ให้แน่นๆเพื่อเวลาถักเราจะได้ถักง่ายตัวเชือกจะไม่ขยับนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มถักกันโดยถักทีละข้างนะครับก็แยกเชือกฝั่ง สีแดงไว้ฝั่งหนึ่งสีดำไว้ฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับ นี่ครับก็ถักด้านล่างก่อนก็ถักลายพิคอร์ดสลับนะครับ นี่ครับลายพิคอร์ดสลับก็เอาเชือกฝั่งขวานี่แหละครับพาดบนเชือกเส้นแกนกลางเสร็จแล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้าย เชือกเส้นสีดำนะครับฝั่งซ้ายดึงกลับมา วกเข้าใต้เชือกเส้นแกนกลางแล้วก็ขึ้นมาตรงรูบ่วง ด้านขวามือ แล้วก็ดึงถักไว้1ครั้งแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่เป็นครั้งแรกก็จะสังเกตว่าปมจะมีตรงฝั่งซ้ายนะครับเมื่อเห็นปมตรงฝั่งซ้ายก็พาดเชือกฝั่งซ้าย ทาบเชือกเส้นแกนกลางแล้วก็เอาเชือกฝั่งขวาดึงมาสอดถักคืนนะครับ ก็เป็นได้1รอบนะครับ แบบนี้ ก็จะสังเกตเห็นว่าปมย้ายกลับมาอยู่ฝั่งขวานะครับ ปมเล็กๆจะอยู่ฝั่งขวาตรง ด้านขวามือนี้นะครับ เมื่อเราเห็นปมอยู่ฝั่งขวาแบบนี้แล้ว เราก็เอาเชือกฝั่งขวานะครับ ไขว้ พาดเชือกเส้นแกนกลางนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้ายดึงกลับมาสอดถัก ก็เป็นการถักลายแบนลายพิคอตสลับนั่นเองนะครับซ้ายขวาขวาซ้ายก็ถักไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จนได้ความยาวที่เราวัดไว้ที่เราต้องการนั่นแหละครับ นี่นะครับผมก็ ถักมาจนได้ความยาวข้างหนึ่งเสร็จข้างหนึ่งที่ผม ต้องการแล้วล่ะครับ นี่ ก็เห็นลายชัดเจนนะครับผสมเป็นสองสีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็มาแกะเชือก ที่เราผูกไว้ออกได้เลยครับเชือกที่ผูกไว้จับจุดตรงกลางนะครับก็แกะออกเลยครับ เมื่อแกะออกเสร็จแล้วเราก็จะมาผูกถักอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับสังเกตจากเห็นปมอยู่ฝั่งไหนแล้วก็ไขว้เชือกฝั่งนั้นก่อนนะครับ นี่ปมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็ไขว้เชือก พาดเชือกบนเส้นแกนกลาง เสร็จแล้วก็ดึงเชือกอีกฝั่งหนึ่งมาสอดถักก็ถักลายพิคอสลับเหมือนเดิมนะครับ ก็ซ้ายขวาขวาซ้าย สลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ สังเกตจากปมเลยครับปมมีฝั่งไหนแล้วก็ไขว้เชือกฝั่งนั้นนะครับ นี่ ก็ถักเหมือนกันนะครับก็เหมือนอีกด้านหนึ่งที่ถักนั่นแหละครับก็ถักไปเรื่อยๆครับ จนได้ความยาวที่เราต้องการหรือที่เราวัดไว้นะครับนี่นะครับ ก็ถัก อีกข้างหนึ่งอีกด้านหนึ่งเสร็จแล้วนะครับก็ จะเห็นลายออกมา ชัดเจนแบบนี้แล้วนะครับก็มีสองสี ผสมกันนะครับทั้งสีแดงแล้วก็สีดำแบบนี้ ก็เสร็จในขั้นตอนของการถักตัวเส้นสร้อยข้อมือแล้วนะครับต่อไปเราก็ดึงออกจากไม้ถักเชือกเสร็จแล้วก็จะมาเก็บตรงปลายเชือกกันนะครับ ก่อนเอากรรไกรมาตัดก็ดึงปลายเชือกให้ตึงๆก่อนนะครับ เมื่อดึงปลายเชือกตึงแล้วก็เอากรรไกรมาตัดทิ้งได้เลยครับ ก็ตัดทั้งสองฝั่งนะครับ ตัดทั้งสองข้างเลยนะครับ เมื่อตัด เชือกด้านข้างทิ้งเสร็จก็ เอาไฟแช็กนี่แหละครับมาลนเก็บปลายเชือกให้เรียบเนียนอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยๆลนนะครับแล้วก็เอาด้ามไฟแช็กรีด ยางเชือกเข้าไปกับตัวเชือกแบบนี้ ก็ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนั่นแหละครับ ค่อยลนแล้วก็เอาไฟแช็ก รีดไปกับตัวเชือกแบบนี้นะครับ นี่ก็เสร็จข้างหนึ่งแล้วข้าง ต่อไปอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนั่นแหละครับก็ตัดปลายเชือกด้านข้างทิ้งเสร็จแล้วก็เอาไฟแช็กมาลนเก็บแบบนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับวิธีเก็บปลายเชือกด้านข้างนะครับนี่ ต่อไปเราก็จะมา เก็บปลายเชือกด้านท้ายกันนะครับถ้าปลายเชือกยาวแล้วก็ตัดทิ้งตัดออกได้เลยนะครับ ก็เหลือไว้ให้พอดีนั่นแหละครับพอที่จะมาผูก ปมรูดนะครับ วิธีผูกปมรูดเราก็ ประกบเชือกประกบปลายเชือกแบบนี้นะครับประกบปลายเชือกให้ ทับกัน ให้เข้ากันแบบนี้ เสร็จแล้วก็หาเอาเศษเชือกอีกเส้นหนึ่ง มาผูกในรอบแรกมาผูกธรรมดาเนี่ยแหละครับ ผูกไว้1ครั้งก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ถักลายแบนหรือลายพิคอตสลับกันต่อไปนี่นะครับก็ดึงพอตึงแบบนี้นะครับ ผูกไว้นั่นแหละครับ1ครั้งก่อน นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาถักลายแบนนี่นะครับก็เอาเชือกฝั่งขวาขึ้นมาพาดเส้นแกนแล้วเอาเชือกฝั่งซ้าย วกกลับมาสอดถักเข้าตรงรูบ่วงฝั่งขวา นี่นะครับ ก็เป็นการถักลายพิคอตสลับนั่นแหละครับ นี่นะครับก็ดึงผูกถักก็จะได้ใน1รอบแล้วนะครับนี่ครับก็ได้ใน1รอบ เสร็จแล้วเราก็ดูจากปมนะครับเห็นปมอยู่ฝั่งซ้ายไหมครับนี่ครับ เมื่อเห็นปมฝั่งซ้ายเราก็ไขว้เชือกจากฝั่งซ้ายนี่แหละครับ ไขว้ทาบเส้นแกนกลางเสร็จแล้วก็ดึง เชือกฝั่งขวานี่แหละครับดึงกลับไปสอดถักเข้าปมฝั่งซ้าย เข้ารูบ่วงฝั่งซ้ายนะครับ นี่ ก็ดึงถักกลับไปก็จะได้อีก1รอบนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการถักสลับ ซ้ายขวาขวาซ้ายลายแบนหรือลายพิคอตสลับนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เห็นปมย้ายกลับมาฝั่งขวาแล้วก็เอาเชือกฝั่งขวานี่แหละครับ ดึงกลับมาไขว้เชือกเส้นแกนแล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้าย วกกลับมาสอดถัก นี่นะครับ ก็สลับไปมาแล้วครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ ดึงให้เข้ากันก็จะได้อีกหนึ่งรอบ ก็ถักไปสัก3รอบนะครับ อันนี้ผมก็ถัก3รอบพอครับ ก็3รอบก็กำลังดีครับ นี่ครับ ก็รอบสุดท้ายก็ดึงให้แน่นๆนะครับ ดึงให้แน่นๆ แล้วก็เราก็จะได้ตัดปลายเชือกด้านข้างทิ้งครับ ก็จะมาเก็บปลายเชือกด้านข้างทิ้ง ก็เอากรรไกรมาตัดปลายเชือกเสร็จแล้วก็เอาไฟแช็กมาลนเก็บให้เรียบเนียนอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ค่อยๆลนนะครับ อย่าให้ไปโดนเชือกที่เราถักนะครับ ลนเสร็จเมื่อยางเชือกออกมาแล้วเราก็รีดให้เรียบนะครับ ให้เรียบเนียน นี่ครับ ก็ทำทั้งสองข้างนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเก็บเชือกด้านข้างของปมรูด ก็ลองดึงดูนะครับ อย่าให้หลวมหรือว่าแน่นเกินไป นี่ก็พอดีแล้วนะครับ ดึงได้พอดีไม่หลวมไม่ตึงเกินไปนะครับ นี่ เอาละครับ ต่อไปเราก็แค่มาผูกปมไว้ด้านปลายเชือกก็จะเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ก็ผูกครับ ผูกธรรมดาเลยครับ 1 ครั้ง ถ้าเพื่อนๆมีลูกปัดก็เอามาสวมใส่ประดับตรงท้ายนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วละครับ วิธีเก็บปลายเชือก ก็จะได้สร้อยข้อมือถักด้วยเชือกเทียนผสม2สีลายแบนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เอามาสวมใส่กันดูนะครับ สวมใส่ข้อมือดู นี่นะครับ ก็รูดตรงปมรูดนะครับ ดึงซ้ายขวาสวมเข้าสวมออกได้เลยครับ นี่นะครับ ตรงปลายเชือกถ้ายาวแล้วก็พันเก็บได้ครับ นี่นะครับ ก็พันเก็บแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วละครับ ได้สร้อยข้อมือถักด้วยเชือกเทียนผสม2สีลายแบนนะครับ ก็จะดูสวยเก๋เท่ไปอีกแบบหนึ่งแล้วครับสำหรับสร้อยข้อมือที่ถักด้วยเชือกเทียนสำหรับความทนทานของเชือกเทียนนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ แข็งแรงมาก แล้วก็ความพิเศษของมันก็เวลาใส่ยิ่งใส่มันก็จะยิ่งเงานะครับ ขี้เทียนจะช่วยทำให้เชือกเทียนเงาวับนี่แหละครับ เอาละครับ เพื่อนๆก็ลองถักกันดูนะครับ ถักไม่ทันยังไงย้อนดูหลายๆรอบละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากกันไว้ในเพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปสอนถักเชือกสอนผูกเงื่อนหรือว่าชอบดูคลิปบ้านๆก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ